ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອງ SIT CHANNEL ຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິພາທຸກຄົນມາແລ່ນຫຼິ້ນຢູ່ພູສະເຫຼົາເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຊ່ວງນີ້ບັນຍາກາດດີນະ ບໍ່ຮ້ອນ ເພາະວ່າມັນເຂົ້າຍາມໜາວເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າວ່າໄດ້ຍິນສຽງລົມແຮງກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີທຸກຄົນ. ເຮົາຊິພາທຸກຄົນຍ່າງຂຶ້ນ ອ້ອມ ອ້ອມ ອ້ອມມັນເດີເນາະ. ອ້ອມພຸ້ນໄປລົງພຸ້ນໃດ ຢູ່ຄັນໄດພຸ້ນໃດ. ໄດ້ ໄດ້ ບໍ່ແມ່ນຊິຂອງໃກ້ໆທຸກຄົນເອີຍ. ເອົາເນາະ ຕອນນີ້ກໍຊິຄ່ຳ ເບິ່ງຕາເວັນ ຈຳດິນເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ໄປ ມີແຕ່ວ່າຂຶ້ນໄປພຸ້ນແຫຼະ ຄວາມໄກໄວ້ເວົ້າ ຂຶ້ນໄປນີ້ຍ່າງອ້ອມໄປເລີຍນະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຄັກໆໆ ໄປ. ຕາກ້ອງຂອງເຮົາກໍຄືໝູ່ເຮົາເອງນະທຸກຄົນ.
ໂອເຄ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າກ້ອງນຳ ເພິ່ນບໍ່ສະດວກ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນບໍ່ຢາກເຂົ້າກ້ອງນຳ ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ໄດ້ຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເວົ້າກໍໄດ້ ຄັນບໍ່ຢາກເຂົ້າກ້ອງນະ. ບອກວ່າໄກແນ່ນອນທຸກຄົນ. ນີ້ໄປແຕ່ເທິງ ອໍ ພຸ້ນ ບໍ່ແມ່ນຊິຂອງໃກ້ໆ. ໄປເບິ່ງອິນເສີດງາມໆນຳກັນເດີເນາະ ໄປ. ເອົາລະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ເຄິ່ງທາງ. ໂອ້ຍ ຢ່າຊິວ່າເຄິ່ງ ບໍ່ທັນຮອດເຄິ່ງຊ້ຳ ຍັງອີກໄກຢູ່. ໂອ້ຍ ແສງຕາເວັນງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ສ່ອງແສງ. ໂອ້ຍ ຄັກໆໆ ທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ຖືວ່າມື້ນີ້ມາອີກ ບັນຍາກາດແບບກະດີນະທຸກຄົນເອີຍ ແບບວ່າລົມຫັ້ນນະ ບໍ່ຮ້ອນ ແຕ່ວ່າໃສ່ຜ້າປິດປາກແລ່ນນ້ຳນີ້ໃຈຊິຂາດຕາຍໄປ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃສ່ບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ຄືເກົ່າ. ໂອ້ ນີ້ ຂຶ້ນໄປອີກ ຍັງອີກໄກນະ ບໍ່ແມ່ນຊິຂອງໃກ້ໆນະນີ້. ພຸ້ນນະ ບັນຍາກາດພຸ້ນອອກແຖວນະ. ນີ້ເຮົາຂຶ້ນມາໄດ້ໄກເຕີບ ແຕ່ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ຍ່າງຂຶ້ນມາ ໂອ້ຍ ໄປ ເດີນທາງຕໍ່. ເອົາເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຂ້ອຍທີສອງທີສາມແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ຊຶ່ງແບບສູງແຮງຫັ້ນນະທຸກຄົນເອີຍ ສູງຄັກອີ່ຫຼີຫັ້ນນະ ພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ຕອນນີ້ເຮົາຈັບກ້ອງອີກເນາະ ຍ່າງຕະລຸມມາ. ໂອ້ ບັນຍາກາດໂຄດໄດ້ເລີຍນະ ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍນະທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ຄົນຂຶ້ນມາຫຼິ້ນກໍຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ຕອນນີ້ຂຶ້ນເລີ່ມເຫັນວິວເນາະທຸກຄົນ. ປ້າ ງາມເປັນງາມພຸ້ນນະ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ພຸ້ນນະ ບັນຍາກາດເຫັນບໍ່ນີ້ ກ້ອງເຮົາກໍມືດແດ່ນະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວ ສາວບໍ່ຢູ່ລຸ່ມນີ້. ອອກກ້ອງແດ່ ໝູ່ເຮົານີ້ເດ້ ໃຫ້ເພິ່ນອອກນຳແດ່ ຈະໄດ້ຄວາມຮູ້ສຶກ ຄວາມຮູ້ສຶກມັນຈະໄດ້ ຖາມກ່ອນວ່າ <laughs> ໃຈຊິຂາດແດ່ ໂຕຕຸ້ຍຫຼາຍ. ນີ້ ເພື່ອຊິຮອດທຸກຄົນ ມາໃກ້ໆນີ້ ນີ້ ບັນຍາກາດເຫັນບໍ່? ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ. ເຮົາຂຶ້ນມາພຸ້ນນະ ໄດ້ສູງເຕີບລະ ເຫັນເບິດນີ້ຕົວເມືອງ.
อ๋อเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาได้ไกลอะเนาะ
ใส่ไฟที่ปากกูด้วย
ซึ่งตอนนี้เมื่อยหลาย เฮ้ย บ่ไหวบ่ไหว ขึ้นมาโอ้ยใกล้ครึ่งแล้วเนาะขึ้นเนาะ
แย่แย่
ใช่สิขาดใต้แต่เพิ่นว่า คลิปนี้บ่คักปานใดเนาะทุกคนเพราะว่าเฮามาย่างเลาะภูสะเหลาซื้อบ่แม่นมาขึ้นภู ถ้าว่าม่วนก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อทุกคนกับเสียงรบกวนนั่นแหละ เมื่อยหลาย แต่ว่าคักอีหลีล่ะแถวนี้ พุ่นน่ะทุกคนเห็นบ่ สูงส่ำใดทุกคนว่าเฮาย่างขึ้นมาตะลุ่มพุ่นแหละ ความไกลบ่ให้เว้า ไกลส่ำใดก็สิย่างนะนี่ เมื่อยเมื่อย พุ่นน่ะแสงบ่มีเห็นบ่ทุกคนตะเวนลงจำดินเบิดละคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายทุกคนเอ้ยย่างขึ้นภูสะเหลาซื่ออาจสิบ่ม่วนปานใด เบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังนะทุกคน ผู้ใดที่เบิ่งก็ขอขอบใจหลายๆเด้อ
กูนี่เมื่อย
เป็นหยังคือเมื่อย
โอ้ แล่นหลายหลาย
บ่เมื่อยดอก คนคือเจ้าเก่งมันเก่งมาเมื่อย
ก้าวขาบ่ออกเลยโอ้
<laughs> แม่นบ่
โอ้
บ่ไหว
พากูไปยัง
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนมุมกล้องเนาะเราบ่ได้ปรับเป็นกันสั่นเนาะทุกคนเพราะว่ากันสั่นถ้ายามกลางคืนมันจะถ่ายบ่งามเนาะ
หน้าผากตีกูตีขี้ตา
<laughs> เพื่อสิถ่ายนะเพิ่นว่าโอ้ เฮาขึ้นสิฮอดแล้วดินี่ทุกคนเบิดบ่องสัตว์แหละบ่อนนี่บ่อนเดียวนี่แหละ
ยังอีกแล้วหมองสัตว์หมองนึง
เออเบิดแล้วนะโอ้ย
มีแห้งนะ
มีแห้งนะย่างได้ซ้ำนี้นะ โอ้ย ยังอีกไกลอยู่ เพื่อสิฮอด ยังอีกบ่ไกลไปได้ดอก1 ลัก 2 ลักอยู่แล้วเนาะ บ่ไกลดอกบ่ไกลดอก
Yes yeah yeah yeah
บ่เมื่อยดอกเนาะ
yeah yeah
ปกติทุกอย่างสิตายแล้วเพิ่นว่าบ่เมื่อย <laughs> โอ้ยทุกคนตอนนี้ก็เบิดจนได้เนาะเขาทุกคนสิงงแล้วว่าบ่อีหยังเบิดจนได้ <laughs> เบิดทางสั้นนะทุกคนเออบ่มีบอลสั้นแล้วบัดนี้
โอ้เย็นแห้งดี
โอ้ยมีแต่บอลเพียงมานี่ย่างโอ้ยเย็นอีหลี
แต่ว่าหายใจยากเลยเพิ่น
คักๆๆทุกคน
หายใจยาก
โอ้ลมแห้งมันแห้งเบิ่งในคลิปอาจสิฮู้ ว่าได้ยินเสียงลมแห้งส่ำใดเด้อทุกคน
หายใจยากอยู่เถิด
หายใจยากซะบ่
มันอันนั้นเนาะ
ก็คือว่า
มันพี่เนาะ
ธรรมดาได้มีแต่ว่าถ้าไปเจอกันอยู่วัดนะทุกคนเอ้ยบอกว่าอยู่วัดนั่นน่ะเนาะเอออยู่วัดนั่นแหละว่าสิวิวงามส่ำใดเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแห้งแล้วรีดพันเด้อเลยจะแม่นเว้าแนวใด เพราะว่ามีแต่ถ้าไปเจอกันอยู่วัดพุ่นแหละทุกคนบ่อนจุดสิ้นสุดเนาะบอกง่ายๆซะบ่อนทางคันไดลงพุ่นแหละเฮาก็สิลงทางคันไดเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาย่างอ้อมภูมาบ่แม่นสิไกลๆโอ้ย ไกลเติบเนาะ ไป อ๋อเนาะทุกคนตอนนี้ ก็ฮอดแล้ว <laughs> โอ้เพื่อสิฮอดบ่แม่นของง่ายๆ
โอ้ย
อ่าฮะเป็นเดียว
มีหยังเหรอ
ว่าจะเว้าหยังเมื่อกี้นี่เพื่อสิฮอดบ่แม่นของง่ายๆนะทุกคนฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้นี่เด้ทุกคน
สิว่าหยังเพราะว่า ป่าใหญ่แล้ว
ฮอดแล้ว
ก็ยังมืดเพราะว่าเขาบ่ทันได้เปิดไฟ
ดีใจดีใจ มันแจ้งนำกล้องนะทุกคนถ้าว่ามันมั่วก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเพราะว่ามันมืดแหละ ຈະໄດ້ຈ້ະ ຮະ?
ສະບາຍຊິ
ເນາະ. ອູ້ ຂຶ້ນມາເທິງນີ້ແຮ່ງເຢັນທຸກຄົນ ຮອດແລ້ວ ເພື່ອຊິຮອດບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍໆ. ພຸ້ນນະ ວິວບັນຍາກາດເດພະ. ລົງໄປຊື້ຢູ່ລຸ່ມບໍ່ຊະ. ນີ້ທຸກຄົນ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ແລ່ນ ແລ່ນ ແລ່ນ. ນີ້ທຸກຄົນ ບັນຍາກາດໂຄດງາມ. ນີ້ ໂຄດງາມເລີຍນະ. ຄັກໆໆ ທຸກຄົນ ເພື່ອຊິມາຮອດໄດ້ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍໆ. ປະມານ 1 ຊົ່ວໂມງ 2 ຊົ່ວໂມງ ເຮົາຍ່າງຂຶ້ນມາຮອດ. ຖ້າໄປເບິ່ງອິນເສີດງາມໆນຳກັນແນ່ນອນທຸກຄົນ ໄປ. ຄວາມໃຈ ໃຈຄັກຂະໜາດ. ຂຶ້ນມາຮອດແລ້ວກໍລົງເລີຍ ບໍ່ມີພັກອີກ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ຕ້ອງພັກ ເພິ່ນວ່າ. ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໃຫ້ພັກແດ່? ບໍ່ພັກດອກທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າຄ່ຳແລ້ວ ຟ້າວເມືອ ຟ້າວເມືອ ເຮົາຍັງຊິເມືອ. ໂອ້ຍ
ຈະໄດ້ ຈະໄດ້ ບໍ່ເບິ່ງທາງແດ່ໄດ້ເວີຍ.
ໂອ້ຍ ຖ່າຍຄລິບເປັນບໍ່? ຕ້ອງລະວັງແດ່. ອູ້ ເຈັບແລ້ວບໍ່ຈັກ ຖ່າຍເບິ່ງ. ໂອ້ ບໍ່ມີຮອຍແຜ ເຮົາເກັ່ງ ບໍ່ມີຮອຍແຜ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຖ່າຍ ຖ່າຍໃຫ້ແດ່ ຈັບໃຫ້ແດ່. ໂອ້ ທຸກຄົນ ປ້າ ພຸ້ນນະ ວິວງາມເປັນງາມພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ. ໂອ້ ຄັກເນາະ. ເພື່ອຊິຂຶ້ນມາຮອດບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍໆທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍຂຶ້ນມາຮອດແລ້ວ. ຂຶ້ນມາໂລດກໍລົງໂລດ ບໍ່ຕ້ອງແບບພັກຫັ້ນນະ ເພາະວ່າມັນຄ່ຳນະທຸກຄົນ. ແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ແຂວງຈຳປາສັກ ນະຄອນປາກເຊ.
ຫ່າງໆ ກູ
ບໍ່ແມ່ນຕິເນາະ ຢູ່ຟາກນີ້ຈະເປັນໂພນທອງຕິເນາະ. ບໍ່ແມ່ນນະຄອນປາກເຊເຮົາ.
ນີ້ນະຄອນປາກເຊ.
ພຸ້ນ ຢູ່ນີ້ຈະເປັນໂພນທອງ ຝັ່ງໂພນທອງ.
ຄັນແຍະ.
ຄັນແຍະ ຝັ່ງຂອງໂພນທອງ. ງາມທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ຄັກໆໆໆ ຂຶ້ນມາແລ້ວກໍລົງໂລດ. ໂອ້
ເກືອບຕາຍເນາະ ເມື່ອກີ້ເນາະ.
ເກືອບຕາຍ ລົງ ຖ້າໄປເບິ່ງໃນຄລິບເດີວ່າຊິສ່ຳໃດ. ສົມນ້ຳໜ້າເຮົາກໍໄດ້ ເຮົາມັກໃສ່ຄົນສົມນ້ຳໜ້າ. ເອົາເດີທຸກຄົນ
ຍົກເວັ້ນສາວມິນເນາະ ສາວມິນເນາະ.
ກໍຍົກເວັ້ນແຕ່ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ. ເອົາເນາະທຸກຄົນ ຖ້າວ່າມັກຄລິບນີ້ ເນາະທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຊິມີພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າວ່າມັກຄລິບນີ້ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບໃໝ່. ໂຕນີ້ ຄລິບໂຕນີ້ອາດຊິບໍ່ຄັກປານໃດເນາະ ແຕ່ຜູ້ໃດເບິ່ງກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ຖ້າເຈີກັນຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້.